สวัสดีครับผมวรวิชอยู่ในตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับโอ้หกโมงยี่สิบนะครับตอนนี้ซึ่งพายุเข้าได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับซึ่งตอนประมาณเกือบๆห้าโมงเนี่ยมันยังแบบ แสงแดดจ้าๆอยู่เลยนะครับผมก็ ไม่นึกว่ามันจะเข้านะครับไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศนะครับ พอประมาณหกโมงนิดๆแค่นั้นแหละนะครับ ลมมาอย่างแรงเลยนะครับแล้วก็ฝนก็ตกอย่างหนักนะครับ ตอนนี้นี่ สภาพเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในตอนนี้เนี่ยลมก็เบาลงนะครับแต่ก็ถือว่ายังแรงพอสมควรนะครับ แต่เบาลงกว่าเมื่อกี้นู่นนะครับแต่ดูนี่เลยนะครับมันก็จะ ลมพัดแบบนี้โดยฝนเนี่ยมันไม่เป็นฝนแบบธรรมดานะครับมันเป็นฝนที่ลมลมลมพัดนะครับแบบ นี่เลยมัน ปลิวแบบนี้เลยนะครับ ก็ฝนตกหนักด้วยนะครับพายุเข้าแรงด้วยนะครับโอ้โห วันนี้มารายงานสภาพอากาศที่จังหวัดตากนะครับ โดยข้างหน้านี้เนี่ยเป็น กลายเป็นแม่น้ำไปเลยนะครับข้างหน้านี้ แล้วก็ด้านโน้นเนี่ยเป็นทะเลสาบนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือมันอาจจะมืดๆสักหน่อยมองไม่ค่อยเห็นนะครับตอนนี้ โอ้โห โดยตรงนี้เนี่ยต้องกั้นมันมันไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยน้ำจะเข้ามาข้างในนี้นะครับน้ำก็เลยไหลไปทางนู้นนะครับไหลไปทางนู้นเลย ซึ่งเป็นทะเลสาบไปแล้วนะครับด้านหน้านี้โอ้โหฝนสาบต้องหนีไกลๆ ลมแรงสุดๆนะครับ นี่เลย ฟ้าก็ร้องคลุมครามคลุมครามเลยนะครับ ไม่ใช่ครับถ่ายคลิป ถ่ายคลิป โอ้และตอนนี้น้ำก็ใกล้ท่วมนะครับตอนนี้ น้ำไหลมาแบบนี้เลย อ๋อไม่รู้จะทำยังไงนะครับนี่เลย ไหลเป็นน้ำตกเลยนะครับตรงนี้ คิดว่าต้องเอาอะไรมากั้นนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เลยที่จริงเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นพื้นดินมันกลายเป็นทะเลสาบไปแล้วนะครับลงเล่นน้ำได้เลยนะครับตรงนี้ ไปดูฝั่งด้านนู้นนะครับว่ามันเป็นยังไง โอ้โห นี่เลยโอ้โห ฟ้าผ่าฟ้าผ่ากลัวฟ้าผ่านะครับโอ้โห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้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 ย โอ้ก็ด้านหลังนี้ก็ นี่เลยน้ำเต็มเลยนะครับตรงนี้ โอ้โดยแสงที่แวบๆนั่นคือฟ้าแลบนะครับ ฟ้าผ่าแล้วก็ฟ้าแลบ
กลัวมันจะท่วมห้องอีกเหรอ
โอเค ตอนนี้พายุก็แรงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง ไปจัดการพวกนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปหลบพายุก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวฟ้าผ่าผมด้วยนะครับ ผมมาถ่ายแบบ ตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ก็เปียกฝนหมดแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับ พายุเข้าที่จังหวัดตากนะครับ ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นๆเป็นหรือเปล่านะครับ มาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย